มกราคมกรุงมะนิลาตกอยู่ในกำมือของชาวญี่ปุ่น เมื่อญี่ปุ่นเริ่มบีบเข้ามามากขึ้นนายพลแมคอาเธอร์ถูกสั่งให้สละหน้าที่เป็นคำสั่งโดยตรงจากวอชิงตัน เขาเดินทางออกไปยังออสเตรเลียอย่างปลอดภัยปล่อยให้ทหารต่อสู้ไปโดยปราศจากเขาแต่เขาก็จากไปพร้อมกับสัญญา
ผมบอกกับชาวฟิลิปปินส์ ไม่ว่าผมจะมาจากที่ไหนก็ตาม ผมจะกลับมาอีกครั้งหนึ่ง และในคืนนี้ ผมจะพูดคำนั้นซ้ำอีกครั้ง ผมจะกลับมา
แต่กระแสสงครามเริ่มเปลี่ยนทิศทางการสู้รบทางทะเลครั้งใหญ่สองครั้ง คือที่สมรภูมิมิดเวย์และสมรภูมิคอรัลซีได้สร้างความเสียหายให้กับกองทัพเรือบรรทุกเครื่องบินฝ่ายญี่ปุ่นเป็นอย่างมาก พฤศจิกายน หนึ่งพันเก้าร้อยสี่สิบสาม อเมริกาได้เดินทัพผ่านเข้ามายังมหาสมุทรแปซิฟิกเข้าจู่โจมแนวรับของญี่ปุ่น ฝ่ายญี่ปุ่นรู้ว่าพวกเขาจำเป็นต้องได้ชัยชนะในการต่อสู้ทางราชนาวีเพื่อยันกำลังฝ่ายอเมริกันให้กลับไป เมื่อใครก็ตามที่ได้ควบคุมมหาสมุทรแปซิฟิกก็จะได้ควบคุมแผ่นดินไปด้วย ตลอดช่วงระยะเวลาที่กองโจรบนเกาะซีบูทำได้แค่ก่อกวน ขัดขวางประสิทธิภาพของฝ่ายญี่ปุ่นเท่านั้น แต่ไม่มีอะไรสามารถยับยั้งฝ่ายญี่ปุ่นได้ เรื่องราวทั้งหมดเปลี่ยนแปลงไปอย่างรวดเร็วในวันที่หนึ่งเมษายน หนึ่งพันเก้าร้อยสี่สิบสี่ เวลา ยี่สิบสองนาฬิกาเมื่อคืนก่อน มีเครื่องบินทะเลของญี่ปุ่นสองลำขึ้นจากศูนย์บัญชาการราชนาวีบนเกาะโคโรไลน์ หลังจากถูกกองทัพเรืออเมริกันโจมตีอย่างต่อเนื่องพวกเขาจึงออกไปหาที่ปลอดภัยในฟิลิปปินส์ซึ่งใช้ระยะเวลาการบินสามชั่วโมง เครื่องบินบรรทุกสินค้าล้ำค่าไว้ เป็นนายทหารยศสูงที่สุดคนหนึ่งของราชนาวีญี่ปุ่น นายพลเรือมินิอิชิโกกาโดยสารอยู่บนเครื่องบินพร้อมกับนายทหารชั้นผู้ใหญ่หลายนาย พวกเขาเดินทางมาเพื่อเตรียมการ ร่วมรบในการรบครั้งเด็ดขาด ก็คือยุทธวิธีของโคกา และในการรบครั้งสุดท้ายนี้ก็คือชี้แจงข้อมูลเอกสารที่เรียกว่า Z Plan เป็นเอกสารที่ลับที่สุด ที่นายพลเรือจะต้องถือมาด้วยตัวของเขาเอง แต่เครื่องบินสองลำและสินค้าลับสุดยอดนี้ อาจจะเดินทางไปไม่ถึงที่หมาย ล่วงเข้าวันใหม่ของหนึ่งเมษายน ชาวประมงท้องถิ่นตื่นตกใจเนื่องจากระเบิดและแสงสีส้มที่สว่างโชติช่วงอยู่บนทะเล ชายสิบคนพยายามดิ้นรนหนีออกจากซากเครื่องบินที่ตก พยายามว่ายน้ำกลับเข้าฝั่ง พวกเขาต้องลากศพของสหายร่วมรบมาด้วย ชาวประมงช่วยพวกเขาขึ้นมาได้อย่างปลอดภัย พวกเขาก็รู้ว่าผู้รอดชีวิตมาได้ก็คือนายทหารญี่ปุ่น จึงส่งตัวไปให้กับกลุ่มของกองโจรซีบู นายพันมูเซเอลเซกุระเป็นเสนาธิการผู้ช่วยฝ่ายบริหาร
เมื่อพวกเขาเข้ามาถึงฝั่งพวกเขาถูกจับตัวมาแล้วก็มีศพมาด้วยนั่นก็คือโคกา เพราะว่าพวกเขาพูดชื่อโคกาโคกากัน เราก็เลยเชื่อกันว่า ศพนั้นเป็นศพของพลเรือเอกโคกา เราทิ้งศพไว้ที่ชายหาด ทิ้งเอาไว้ให้หมามากิน
เพื่อไม่ให้ติดตามการหลบหนี กลุ่มกองโจรและเชลยของพวกเขาจะต้องเดินทางผ่านภูเขายังศูนย์บัญชาการของกลุ่มกองโจรที่ใช้เวลาเดินเท้าสามวันเต็มในเขตทาบูนัน น้อยคนจะรู้เรื่องราวในอดีตดีกว่ามานูเอลเซกุราที่ใช้ชีวิตอยู่ในแคมป์ที่นี่นานหลายเดือน
มันก็นานมาแล้วนะ อาจจะจำที่นี่ไม่ได้ มันมีแต่ต้นไม้เหลืออยู่ ผมไม่อยากจะเชื่อเลย ว่าจะได้มีโอกาสกลับมา
กลุ่มกบฏซีบูมีศูนย์บัญชาการอยู่ที่นั่น มันเป็นที่ที่น่าอยู่มาก มีน้ำเยอะ และก็ สามารถจะใช้ชีวิตอยู่ได้ คนญี่ปุ่นไม่ค่อยมาที่นี่ เวลาที่พวกเขามาพวกเขาก็จะต้องมาพร้อมกับกำลังพลจำนวนมาก แล้วเราก็สู้กับคนจำนวนมากขนาดนั้นไม่ได้หรอก
พวกเขาไม่มีทางเลือกนอกจากสู้ เมื่อญี่ปุ่นเริ่มปฏิบัติการทางทหารที่โหดร้ายไร้ความปราณี เมื่อกลุ่มกองโจรจะนำตัวเชลยที่พบใหม่ไปที่ไหนกองทัพญี่ปุ่นก็อยู่ไม่ห่างไกลพวกเขาจะเผาบ้านทรมานชาวบ้านต้องการจะรู้ให้ได้ว่าใครเป็นคนจับตัวคนของฝ่ายเขาไป เห็นได้ชัดเจนว่านี่ไม่ใช่นักโทษธรรมดาธรรมดา ขณะที่ญี่ปุ่นไล่ติดตามกลุ่มกองโจรเข้าไปในเขตภูเขา กลับไปที่ชายฝั่งชาวประมงสองคนได้ค้นพบสิ่งที่น่าสนใจ สองวันหลังจากเครื่องบินตกพวกเขาได้ค้นพบกล่องที่ลอยอยู่ในทะเลนอกชายฝั่งซีบู มันบูบี้และมีคราบน้ำมันเลอะ แต่เมื่อเปิดออกมาพวกเขาก็ต้องประหลาดใจเมื่อได้พบกับสิ่งที่อยู่ข้างใน แฟ้มเอกสารปกหนังสีแดงที่ข้างในมีกระดาษเปียกน้ำอยู่หลายแผ่นมันเต็มไปด้วยอักษรภาษาญี่ปุ่น พวกเขารู้สึกได้ว่าน่าจะเป็นสิ่งสำคัญพวกเขานำเอกสารไปไว้ในที่ปลอดภัยตากให้แห้งใส่ลงกล่อง และนำไปฝังไว้ในที่ที่เขาคิดว่าญี่ปุ่นไม่มีวันเจอแต่ฝ่ายญี่ปุ่นก็รู้เช่นกันว่าเอกสารหายไป กองทหารนับร้อยคนออกค้นหานายทหารของเขาและเอกสารสำคัญตามชายหาดและในหมู่บ้าน เป็นภารกิจที่แทบจะเป็นไปไม่ได้เลย กองโจรได้ฝังเอกสารไว้ในศูนย์บัญชาการ ที่อยู่ในทาบูนัน ทาบูนันมีปราการธรรมชาติที่เหมาะสมอย่างมาก เป็นถ้ำที่โดดเดี่ยวซึ่งกลุ่มกองโจรใช้เป็นที่ซ่อนได้ แม้แต่ทุกวันนี้ มันก็ยังดูโดดเดี่ยวเหมือนเดิม แต่ก็ยังมีเจ้าหน้าที่ดูแลหมู่บ้าน ดิโอสคูโรพาดอที่อาศัยอยู่ ลุงของเขาเป็นกลุ่มกองโจรที่นี่และได้ฟังเรื่องราวความลับเกี่ยวกับที่ซ่อนนี้มาตลอดชีวิต
นี่แหละครับปากถ้ำอยู่ใต้นี้ แล้วตรงส่วนนี้ก็จะวิ่งผ่านแล้วก็มีเส้นทางขึ้นไปข้างบนไปทางด้านซ้ายครับจากตรงนี้ก็จะมีสายลวดต่อไปด้วยนะครับ แล้วเส้นลวดนี่ ก็จะใช้เป็นรั้วลวดหนามครับ ที่ใช้ ล้อมรอบคอกวัวเอาไว้นั่นแหละครับ มีประโยชน์มาก เราใช้มันเพื่อจะเป็นสายโทรศัพท์สำหรับพวกทหารอีกด้วยนะครับ ก็ถือว่ามีประโยชน์มากๆเลยทีเดียวนะครับ
แต่ถึงแม้จะมีภูเขาเป็นป้อมปราการอย่างดีพวกเขาก็ไม่อาจหลบซ่อนตัวได้ตลอดไป ยังมีกองกำลังรุกใกล้เข้ามา ชาวบ้านถูกยิงมากยิ่งขึ้น สถานการณ์เริ่มทำให้คนต้องสูญเสียชีวิตมากเกินไปเพื่อช่วยชีวิตชาวบ้าน กลุ่มกองโจร ถูกบีบให้ตัดสินใจที่ยากยิ่ง ในโทรเลขลงวันที่ เก้า เมษายนพวกเขาส่งข่าวถึงแมคอาเธอร์ นักโทษร้อนจนถือไม่ไหว พวกเขาส่งตัวนักโทษไปให้ฝ่ายญี่ปุ่น แต่หลักฐานที่ซ่อนไว้ทำให้เรื่องราวเปลี่ยนไปอย่างสิ้นเชิง ตอนนี้ชาวประมงได้ส่งเอกสารให้กลุ่มกองโจรแล้ว
มีคนจีนที่พยายามจะแปลสิ่งที่เขียนเอาไว้แต่ว่าเขาก็แปลไม่ได้เพราะว่ามันเขียนเป็นภาษาญี่ปุ่น
เนื่องจากฝ่ายญี่ปุ่นให้ความสนใจมากจึงเห็นได้ชัดว่าเอกสารนี้น่าจะมีความสำคัญต่อความพยายามของนายพลแมคอาเธอร์ กองโจรได้ซ่อนเอกสารไว้ในกล่องปืนสองกล่อง เป็นปฏิบัติการที่วางแผนไว้อย่างดี พวกเขานำพาเอกสารเหล่านี้ ออกไปยังที่นัดพบลับสุดยอดไปพร้อมกับ เรือดำน้ำที่นำส่งเอกสารนี้ไปยังออสเตรเลีย ปลายเดือนพฤษภาคมเอกสารนี้ได้รับการแปลแล้วอยู่ในมือของนายพลแมคอาเธอร์ แม้จะดูเหมือนมีกลยุทธ์ทางทหารระดับสูงอยู่ในเอกสารนั้น แต่เขาก็ยังไม่แน่ใจว่ามันมีความหมายว่าอะไร อาจต้องใช้หน่วยข่าวกรองทางราชนาวีระดับสูงสุดเพื่อเปิดเผยความสำคัญของเอกสารเหล่านี้ได้จริงๆ สมรภูมิรบในทะเลฟิลิปปินส์และสมรภูมิในอ่าวเลเต้ ยังคงเป็นตำนานที่น่าจดจำในประวัติศาสตร์ของการต่อสู้ทางทะเล มันเกี่ยวกับผู้คนที่อุทิศตนและเรือรบขนาดใหญ่ที่ต่อสู้กันบนท้องทะเล พวกเขาตัดสินผลของสงครามโลกครั้งที่สองครั้งสุดท้ายในมหาสมุทรแปซิฟิก นี่เป็นเรื่องราวที่โด่งดัง แต่มีเรื่องราวที่ไม่ค่อยมีใครรู้ก็คือเรื่องราวของกลุ่มเล็กๆที่เป็นชนวนให้เกิดการสู้รบครั้งนั้นขึ้น
กลุ่มกองโจร ไม่รู้หรอกครับว่ามีข้อมูลอะไรอยู่ในแฟ้มเอกสารที่พวกเขาเก็บได้แล้วก็ส่งไปออสเตรเลีย และเมื่อเอกสารถึงออสเตรเลียแล้วกลุ่มนักแปลภาษาญี่ปุ่นก็รีบเข้ามาตรวจสอบ เสร็จแล้วก็ต้องตกตะลึงกับสิ่งที่พวกเขาได้พบ
เอกสารที่กองโจรซีบูเก็บได้นั้น ไม่ใช่อะไรนอกจาก Z Plan ของนายพลโคกา แผนปฏิบัติการทางราชนาวีญี่ปุ่นเพื่อรวบรวมกำลังทางเรือและทางอากาศเพื่อโจมตีกองทัพเรือสหรัฐในมหาสมุทรแปซิฟิก
กลุ่มกองโจร ถือว่าเป็นปฏิบัติการลับสุดยอดของฝ่ายกองโจรที่สามารถล่วงรู้แผนปฏิบัติงานของฝ่ายญี่ปุ่นได้
ญี่ปุ่นได้รู้ว่ากองทัพอเมริกันได้ส่งกำลังกลับเข้ามาผ่านทางมหาสมุทรแปซิฟิก แต่พวกเขาไม่รู้ว่าแผนการได้ถูกเปิดเผยแล้ว กองทัพเรืออเมริกันมีเรือรบมากกว่า ห้าร้อย ลำ เครื่องบินกว่า หนึ่งพัน ลำ และกำลังพลมากกว่า หนึ่งแสน นายกำลังเดินทัพเข้ามาหาฝ่ายญี่ปุ่น เป็นการโจมตีทางทะเลที่ยิ่งใหญ่ที่สุดเท่าที่เคยเกิดขึ้นมาในมหาสมุทรแปซิฟิก เพื่อตอบโต้การรุกรานของอเมริกา ญี่ปุ่นมีเรือบรรทุกเครื่องบิน หก ลำ บรรทุกเครื่องบินได้ สี่ร้อยห้าสิบ ลำ รวมถึงเครื่องบินรบที่พร้อมจะตีโต้กลับ ปฏิบัติการล่อเป้าที่ซับซ้อนนี้ มุ่งหวังที่จะล่อเป้า หวังว่าจะล่อเรือรบของฝ่ายสหรัฐ ให้เข้ามาอยู่ในระยะของฐานทัพอากาศในแผ่นดินของฝ่ายญี่ปุ่น แต่ผู้บังคับบัญชาของฝ่ายอเมริกันรู้ล่วงหน้าจากเอกสารที่ได้มา จึงไม่งับเหยื่อ แทนที่พวกเขาจะโจมตีฐานทัพของฝ่ายญี่ปุ่น ด้วยกำลังทางอากาศที่เหนือกว่า และจะต่อต้านการคุกคามได้อย่างง่ายดายฝ่ายญี่ปุ่นไม่มีทางเลือกอื่นนอกจากเข้ารบทางทะเลเต็มกำลัง เป็นเรือบรรทุกเครื่องบินรบที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในสมรภูมิสงคราม มันทำให้กองทัพเรือฝ่ายญี่ปุ่นต้องย่อยยับ
นี่เป็นการต่อสู้ที่เรือบรรทุกเครื่องบินรบของฝ่ายญี่ปุ่นถูกใช้ไปมากที่สุด และญี่ปุ่นเองก็สูญเสียกำลังไปมากที่สุดด้วยเช่นกันครับ
ฝ่ายอเมริกาถล่มเรือบรรทุกเครื่องบินของฝ่ายญี่ปุ่นลงย่อยยับ ราชนาวีญี่ปุ่นถูกตีพ่ายแพ้ไปทางตะวันออก
นี่จึงเป็นชัยชนะในการสู้รบบนทะเลฟิลิปปินส์อย่างเบ็ดเสร็จเด็ดขาด และก็ทำให้แมคอาเธอร์รีบเร่งกลับมายังฟิลิปปินส์ด้วย
ข่าวสารลับที่กลุ่มกองโจรซีบูส่งให้กับแมคอาเธอร์ช่วยเปิดเส้นทางให้แทนที่จะลงเครื่องบินที่มินดาเนาในเดือนธันวาคมปี หนึ่งพันเก้าร้อยสี่สิบสี่ ตามแผนที่วางไว้ นายพลแมคอาเธอร์ได้นำกองกำลังรุกรานของเขาไปยังเป้าหมายที่เลเต้ ฐานที่อ่อนแอกว่าในเดือนตุลาคมก่อนแผนการที่วางไว้สองเดือนเต็มช่วยชีวิตผู้คนไว้มากมายและทำได้ตามสัญญาที่ให้ไว้กับชาวฟิลิปปินส์
ผมบอกกับชาวฟิลิปปินส์ไว้ว่าไม่ว่าผมจะมาจากที่ไหน ผมจะกลับมา และในคืนนี้ ผมขอพูดคำนั้นอีกครั้ง ผมจะกลับมา
เป็นคำสัญญาที่สะท้อนอยู่ในหัวใจและจิตใจของคนฟิลิปปินส์นับล้าน ที่มีความหวังเดียวในอิสรภาพของพวกเขาขึ้นอยู่กับชัยชนะที่กลับมาสู่เกาะของพวกเขา นายพลแมคอาเธอร์เป็นบุคคลตัวอย่างในประวัติศาสตร์ทางทหารของอเมริกัน แต่วีรบุรุษตัวจริงของการกลับมามีชัยชนะได้คือสมาชิกกลุ่มกองโจรทั้ง สองแสน คนทั่วทั้งฟิลิปปินส์ที่ต่อสู้ผู้รุกรานชาวญี่ปุ่น พวกเขาใช้เวลานานกว่า หกสิบ ปี กว่าผู้คนจะรับรู้เรื่องนี้ จากความพยายามอย่างหนักของเจอรี่ อเดโวโซ ทหารผ่านศึกฟิลิปปินส์ที่รอดชีวิตในสงครามโลกครั้งที่สองได้รับเงินชดเชยในที่สุด พวกเขาได้รับเงินคนละ เก้าพัน เหรียญสหรัฐ หลังจากรอคอยมานานหลายสิบปี มานูเอล ซากุระ ไม่มีวันลืมวันที่เขาได้รับเช็คนั้น
ถ้าคุณเป็นทหารผ่านศึก คุณได้รับเงิน เก้าพัน เหรียญ ถ้าคุณเป็นพลเมืองสหรัฐแล้วก็เป็นทหารผ่านศึกด้วยคุณได้รับเงิน หนึ่งหมื่นห้าพัน เหรียญ ซึ่ง ผมได้รับครั้งแรก เมื่ออาทิตย์ก่อนมีมอเตอร์ไซค์มาส่งเช็คที่นี่เช็คมีเทพีเสรีภาพแล้วก็ตัวเลข หนึ่งหมื่นห้าพัน ดอลลาร์ เขียนเอาไว้ อยู่บนเช็คใบนั้นด้วย
ช่วงหลังมานี่ผมได้อ่านคำแถลงการของนายพลคาร์ลอส บีโรโมโล และเขาเองก็เคยพูดว่าผมได้เดินอยู่ท่ามกลางวีรบุรุษ และเมื่อมาคิดดูอีกทีผมก็โชคดีมากครับที่ได้เกิดมา ท่ามกลางคนเหล่านี้นะครับ มีอยู่สิ่งหนึ่งครับที่แน่นอนคนเราไม่อยากจะคิดถึงศัตรูอยู่ตลอดเวลาหรอกครับ ในชีวิตเนี่ยมันเป็นเรื่องของการค้นหามิตรไม่ใช่ศัตรู เราค้นหาเพื่อนครับเพื่อนมีความสำคัญมาก ในชีวิตของเรา
เราหวังอยู่เสมอว่าประเทศของเราจะเป็นอิสระได้ในวันหนึ่ง แล้วเรา ก็ต่อสู้เพื่อเสรีภาพของประเทศเรา
ผมภูมิใจมากที่ได้เป็นชาวเกาะซีบูเราทำงานของเราแล้ว ผมไม่รู้ว่าผมจะอยู่ได้อีกสักกี่ปีกันนะครับ
ผม ผมก็จะทำอีก ถ้ามีเรื่องแบบเดิมเกิดขึ้น เพราะว่านี่เป็นประเทศเดียวที่ผมมี มีบรรพบุรุษของผมเกิดขึ้นที่นี่ พวกเขาสร้างครอบครัวที่นี่ พวกเขาเจริญเติบโตที่นี่และผมก็เกิดที่นี่ ผมโตที่นี่ผมคิดว่าเป็นสิ่งที่เหมาะสมแล้วที่ผมจะต้องรับใช้ประเทศชาติของผม
แล้วคุณภาคภูมิใจในสิ่งที่ตัวเองทำไหม
แน่นอนครับ ภูมิใจมาก ที่จริงแล้วเราภูมิใจก็เพราะว่าไม่ใช่ทุกคนจะได้รับใช้ชาติเหมือนอย่างที่เราทำ คนมากมายอยากทำแต่ว่าไม่มีโอกาส